น้อยใจ ไอ้อุ๊บนะแม่งพอมันดังนะมันลืมพี่ลืมน้องลืมเพื่อน ครับสวัสดีครับอุ๊บวิริยะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
กับรายการอุ๊บ
มาดิวะ
มาดิยะอุ้ยไม่ใช่ อ่าตอนนี้เขาบอกอ่าสี่คิงภาคแรกก็ทำรายได้ถล่มทลายเกือบสองร้อยล้านและที่สำคัญได้รางวัลด้วยนะแบบองค์ดารานำชายยอดเยี่ยมตัวประกอบยอดเยี่ยมตัวสมทบเออยอดเยี่ยมก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่ก็เล่นได้ดีแล้วก็ถูกใจเพราะว่ามันปลุกกระแสเด็กช่างกลด้วยทำให้อ่ากลับมามีที่ในสังคมเพราะวันที่แถลงข่าววันที่เปิดตัวก็เรื่องโควิดเราก็ไม่ได้ไปแต่เพื่อนพรรคพวกก็ไปดูกันเยอะแล้วเขาก็ไปชุมนุมกันทุกคนอยากเห็นอุบิยะไปไม่ได้ไปจริงๆเดี๋ยวปีนี้จะไปแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าคุณเอก
ครับ ครับ
ผู้อำนวยการสร้าง สี่คิงภาคแรกใช่ไหมตอนนี้ทำภาคสองต่อเขาเป็นเด็กเป็นศิษย์เก่าของบุญพลนะเออเป็นรุ่นน้องฉันก็บอกว่าตอนนี้ก็ทำการพล็อต
อืม
บทบทภาพยนตร์เสร็จแล้ววางตัวแสดงเป็นบางคนแล้วเห็นบอกว่ามีดาราเก่าด้วยดาราใหม่แล้วก็มีทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งร่วมแสดงด้วยก็คงจะเป็นอาจารย์แต่ไม่แน่นะอาจจะได้รับเชิญก็โอเคยินดีครับ
คิดว่าตัวเองเป็นบทรับเชิญอะไรครับ
เป็น เป็นคุณยายวรนาถหรือเป็นพาโลงดี <laughs> มันจะมีนะพาโลงที่เป็นอ่าคอย บางทีพาโลงเขาน่ารักอ่ะบางทีเขาก็เก็บอ่าอย่างบางคนแบบว่ามีอาวุธอะไรมาเขาก็กลัวนักเรียนจะโดนทำโทษโดนไล่ออกเขาก็จะเก็บเอาไปซ่อนไว้ให้แล้วเย็นก็มารับคือร่วมด้วยช่วยกันน่ะแบบเหมือนเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามพวกเด็กทั้งคนก็จะมีของไปฟงไปฝากอะไรประมาณนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะโอนหนักโอเคไม่ดีแน่ก็สี่คิงภาคสองหรือโฟร์คิงก็คงจะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ปีหน้าก็คงจะได้เปิดกล้องก็คงจะไปปลายปีกว่าจะได้ดูนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากด้วยส่วนอ่าตอนนี้ทุกๆสถาบันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วหมายความว่าในรายกลุ่มก็จะมีการจัดเลี้ยงรุ่น
เหมือนเดิม
เนี่ยทั้งช่างกลพระรามหก ช่างกลบุญพลสองช่างจะมีรายกลุ่ม รู้สึกว่าจะมีอ่าสมาชิกใช่ไหมในกลุ่มก็ หลักร้อยอย่างบุญพลโอ้โหห้าหกร้อยคนพระรามหกก็เยอะแต่กรุงธนนะ
ครับ
ไม่มีเลยอ่ะไม่รู้เพื่อนไปไหนหมดน้อยมากส่วนมากเวลาฉันลงคลิป TikTok ในเฟซใน YouTube ก็จะเป็นบูรณพลกับช่างกลพระรามหกที่ทักมานะฮะแล้วก็บางคนก็ทักมาบ่นเลยบอกว่า น้อยใจ ไอ้อุ๊บนะแม่งพอมันดังนะมันลืมพี่ลืมน้องลืมเพื่อน ลืมผัวมันอ้าว
อืม
ว่างงเลยใครผัวทำไมวะ
<laughs>
มี ทักมาเพื่อนคนหนึ่งเรียนช่างกล บอก นะถ้าไม่มางานเลี้ยงรุ่น เดี๋ยวจะแฉ สมัยก่อนน่ะตอนอายุยี่สิบอ่ะเกิด กันแล้วก็แอบลักหลับ ก็เลยตามเลย ปล่อยเลยติดใจ บ้านคุณบ่อยๆบอกอ้าว ตอนนี้หกสิบกว่าแล้วคงจะไม่ได้
สรุปแล้วเป็นเป็นยังไงคือมีมีลูกมีครอบครัวไปแล้วคนนี้
ก็เขาผู้ชายอะเนาะเขาแต่เขาหล่อก็ติดต่อกันมาเราบอกโอ้โหป่านนี้
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วหกสิบสามปีแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีกว่าก็เป็นแบบตลกตลกเป็นอะไรมุกมุกอา
แซวๆกันใช่ไหมครับ
ในในกลุ่มเพื่อนฝูงแต่ทุกคนพี่อุ๊บโอเคนะ การที่เราเป็นแบบนี้เราเปิดเผยตัวเองนะฮะตอนแรกตอนแรกๆเลยนะฉันคิดหนักเลยนะฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่นที ถ้าคนแซวฉันบูลลี่ฉันนะฉันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน คิดเลยว่าจะไปไม่ไปไปไม่ไปดีตัดสินใจเยอะมากพอได้ไป ทุกคนชื่นชม ทุกคนบอกว่าอุ๊บวิริยะเป็นหน้าเป็นตาจากเด็กช่างคนที่โดนตาหน้าไว้ ต้องเป็นโจรมึงไม่มีอนาคตไอ้ขยะสังคม
เอาแบบนี้เลยเหรอครับ
เออ <laughs> แต่ทุกคนยอมรับในความสามารถเห็นไหมเขาให้ดูผลงานและการกระทำ
ครับ
พอพอเขาเปิดทีวีดูนะเพื่อนฉันผู้ชายเล่าให้ฟังนะเนี่ยเพื่อนพ่อลูกมันก็งงพ่อรู้จักเขาเมื่อไหร่อ่ะ
อ่า
<laughs> เนี่ยเพื่อนแม่ อ่ะแม่รู้จักเขาเมื่อไหร่ทุกคนทุกคนเวลาบางทีวิดีโอคอลมาให้เห็นหน้าฉันฉันบางทีก็แบบสภาพเยินเลยบอกโอ้ยก็บอกนี่ไงเออเพื่อนจริงเป็นเพื่อนเพื่อนแม่เพื่อนพ่อหนูจริงเออประมาณนี้ก็เลยอ่า
ครับ
ไปทุกงานไปแล้วทุกคนให้เกียรติบอกว่าเราเป็นเด็กช่างกลคนแรกที่เป็นนักปั้นดารา และประสบความสำเร็จและดาราดังระดับตัวแม่เช่นคุณอ้ำพัชราภาเธอนี่เป็นลูกลูกลูกหลานเลยชาไทย
ครับ โอ้ย หลานไอ้ยลูกเลยผมอะลูกหลานเลย
อืม ก็เลยมีความรู้สึกว่าเด็กช่างกลบางทีเราดูถูกไม่ได้นะและอย่างเด็กบูรณพลนะมีทนายความนะเพทุนเพทายมีเจ้าของหนังสองร้อยสาม สองร้อยกว่าล้านโฟคิงคุณเอกบูรณพล
ครับ
มีเจ้าของรีสอร์ทใหญ่โตมีทหารในตำรวจใหญ่ๆ ทุกคนเป็นใหญ่เป็นโตเดี๋ยวเลี้ยงรุ่นวันที่ยี่สิบหกอาทิตย์หน้า
ครับ
วันอ่าวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนก็กำลังจะหาเวลาดูไปกับฉันไหม <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะไปก็กำลังนัดเพื่อนรุ่นเพราะว่ารุ่นพี่อุ๊บเป็นพี่อุ๊บเรียนพระรามหกรุ่นหก
ครับ
เรียนบูรณพลรุ่นหกแต่กรุงธนไม่รู้รุ่นไหนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนในกรุงธนน้อยมากเพราะไปเรียนกรุงธนแค่ สองสาม เดือนนะฮะจริงๆจะไปกนกไปอาชีวะสายลมก็ไม่ไปไม่งั้นมีเพื่อนทั่วประเทศไทยเลยแต่ก็ถือว่าเราก็เป็นตัวอย่างนะฮะตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์
ครับ
ให้กับพวกเขา
หลายๆอย่าง
ก็ล่าสุดเห็นไหมเธอก็ลูกหลานเด็กช่างกลเพื่อนฉันก็เอาลูกหลานมาเรียนเดินแบบกับเธอใช่ไหม
นะครับ ใช่ใช่ครับ
เออน้องอะไรนะข้าวหอมกับน้องต๊อดน้องก๊อตเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับพ่อเขาก็ดูนิสัยดีสอนลูกดีครับ
ครับ พ่อพ่อเขาช่างกลกนกส่วนเพื่อนเขาก็บุรณพลแล้วก็มีเทคนิคกรุงเทพคือคือพวกนี้พออ่าบางคนก็อย่างที่บอกว่าอยากให้คือไม่ต้องการให้ลูกเด่นดังแต่อยากให้ลูกมีความกล้ามีความเชื่อมั่นในตัวเองที่มาเรียนกับอุปยะเพราะว่าตัวจริงเสียงจริงและรู้จักกันว่าเป็นรุ่นพี่ในสถาบันมันก็เกิดการ
ครับ น่าเชื่อถือ
ไว้ใจได้